เคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้ว
แช่แช
เชื่อมไงวะ
่
ไหนอ่ะ
ชิวชิว
เชื่อมมันเชื่อมติดยังไงอ่ะ
แล้วตัวทำไมกูเดินอืดยังอ่ะ
ชิปดิกดชิปดิกดวิ่งได้
โอ้หล่าโอ้ยเกมเชี่ยอะไรวะ
เออนู่น เชื่อมพนาเว้ยเชื่อมพนาเว้ย จานมันลิงก์ยังไงวะจานเนี่ยวางมันมีเลยนะ
มันลิงเหี้ย
เฮ้ย
ลิงเชี่ยอะไรวะ
เอา มันต้องเอาตัวติดกันอ่ะมันจะมีโซ่อ่ะโซ่ติดกันอ่ะ
ไหน ไหนกูยังไม่เห็นโตเลย
เออ
อ่านอ่านอ่านวิธีแป๊ม
จัดไอ้เหี้ย
เนี่ย
อ๋ออ๋อนั่นไงสาม player นู่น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 เล่นนู่นดีกว่านี่นี่ เฮ้ยเอาอันนี้ดิ
เอ้า เรื่องมากจริงไงออมไปสัตว์
ตูหลี่จัด่ไอ้เหี้ย
นี
เฮ้ยยุงก็กัดจังเลยเป็นเวลวะเยอะมาก
นี่ไงจะโซ่แล้วเว้ย
เด้
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ทางนี้
เว้ย
เฮ้ย
ถ้าใครตกค้างดึงเพื่อนตัวเองกลับขึ้นมา
ตี
เว้ยกูนำเองเอาขึ้นไงวะจาน
สภาพ
ไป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 
อ้าว
เฮ้ยไอ้เอ้าพี่อะไรอาจารย์
เฮ้ยอะไรอะเอ้า
โอ้ยควาย
ไม่มันมีอะไรไม่รู้
มึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆ
แล้วมันเป็นเชือกมันติดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ออมเดี๋ยวกูเอาเออเดี๋ยวขึ้นไป
มันขึ้นทีละคนด
เอามึงถอียดิกูขึ้นเอง
ไอ้แก รู้ ทำเชือกดีๆดี
ตามมาตามมา
โซ่มึงพันหน้าโซ่มึงพันหน้าทำดี
เนี่ย กูเองกูนำเองกูนำเองกูนำเทนให้ ระวังหน่อยระวังระวังหน่อยระวังหน่อย แล้วได้ถึงไอ้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่เฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอ้ยก็โดนแทงเหี้ยเลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เออเออ
จะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยไปไปโดดอย่างงี้เอ้ย
เฮ้ย
โดดอย่างงี้
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเออไอเดฟมาเออ
เฮ้ย
แล้วไปไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อปีนได้
เอ้ยเฮ้ย
อ่ะ
โอ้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  โอ้เออหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองก็ไป
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสามเออ
เฮ้ยจะส่งข้ามคาถามแม่มึงอ่ะมึงเก่งอ่ะอะมึงเทพเจ้าแน่ลูกหลี
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวแล้ว เออมันต้องโดดทีละคนด้วยเออ
ไปดิไปดิ
สูงเกินไอ้เหี้ย ไป
ทำโชว์ผู้หญิงหน่อยเว้ย
ไป
อุ้ย
ไป
อืม
ไปไปไป
อุ้ยไอออมไอออมไอออม ไอ้กูโดนแทงแน่เลย
ไปครับไปครับพูดอะไรอ่ะ
โดนแทง
รอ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 เอ้ยรอข้างบนอีกอันนึง
อุ้ย
ไอ้ควาย จะรีบไปไหนวะไอ้เหี้ยโอ้เอาดูดิดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ยได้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 
เออเออโอเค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 
กูบอกให้รอมันแทงก่อน
เฮ้ยมันจะรีบไปไหนวะ
เฮ้ยอ่ะไอเดี๋ยวพอตายไง
ไอเดินดีไอตีเอ้า
ไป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 
ไอ้ต
ไปไป
โอ้ยี ไม่ได้เด็กเลย
มันจะหยุดหาพ่อมันไงวะ
ไป ไปไหนดีไปไหนดีซ้ายขวา เอาเอาเอา
โอ้
ไอ้ไอ้
ย
ไอ้เนี่ย
โอ้ยกูขำไหมเนี่ย
กระดูกพ่อไอ้แกนนี่หว่า
แต่ละมือแต่ละเดียเอาไปไหนต่อวะ
ไอ้ตีพ่อมึงตายไงโอ้
เอาลงไปยังไงอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิ
ไอ้เอากูขึ้น ไอ้
ไอ้ขึ้นมาขึ้นมาน้อง โอ้ แบกควายสองตัวอีกแกไอ้เหี้ย
ไอ้แกนดึงดิ
โอ้ตกคนโย
โอ้
ตรงนี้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 เออตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้เออ
รางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟเอา
เออกูกูกู
ใครตกอีกอะ
เออ
กู
เฮ้ย
เอ้ยมึงอย่าพูดิเอา
ใครแม่งตกวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาพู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 
เออจับไปเดฟจับกูได้ออมจับกูได้
ผู้หลับผู้หลับผู้หลับ
อุ้มได้อุ้ม
กดอีค้าง
เอออีขึ้น ออมอีใส่กูดิไอ้เหี้ย
แล้วก็ตกอีก
ไอ้ควาย กูตกมาเลย
โอ้
ขู่โคตรกำอ่ะวู้
เฮ้ยมันผิดที่ใครวะมันผิดที่ใครอ่ะมันผิดที่ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหี้ย
วู้
มันผิดที่ใครอ่ะมันผิดที่ใครอ่ะ
เหว ว
มันผิดที่ใครอ่ะมันผิดที่ใครอ่ะ ไอเดี๋ยวเพราะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขำบนหัวเลย
ใครมันมันไปตกคนแรกไว้เหี้ย
ไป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 
เฮ้ยไอ้ที่นี่เขาไม่ปังเหี้ยเลยวะไปเลยไปเลยน้องไม่มีอะไรหรอกไปเลยเอ้า
ไก่ ไก่ อุ้ยนี่ไงพ่อไงเหี้ย
เออ โอ้
โอ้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 
โอ้โอ้
เฮ้ยก็ปล่อยตัวลงมาดิจะกระโดดกันตะเพียอะไรล่ะ
กระโดดเองไอ้ควาย
ไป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  พร้อมกันนะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
มึงช้าอยู่คนเดียวไอ้ออม มึง
นั่นไง
แต่กระโดดเหี้ยอะไรวะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป โอ๊ยเหี้ยเยอะแยะเลย
เฮ้ย
โอ้เช่าหนีมาคุย
แล้วแล้ว เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยใครวะเฮ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเรามาแทงก่อนแทงแทงก่อนจะแทงแล้วจะแทงแล้วจะแทงแล้ว
ไอ้เดฟ
นั่นไงขี้เก๊กไอ้เหี้ยขี้เก๊กเป็นที่หนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
อะไรกูไม่โดน
ไม่โดนเหี้ยเลย
ไม่โดนเอาไม่จะลงหาพ่อมึงไงวะ
เอ้ยเอ้ยเชือกมันพันเหี้ยอะไรวะโอ
มันสภาพไอ้เหี้ยเปลี่ยนเกมแม่เหี้ย
้
โอ้
เฮ้ยเอาให้ผ่านด่านก่อนใจเย็นมันจะแทงแล้วมันจะแทงแล้ว
ผ่านผ่านด่านพ่อมึงไงควาย
ขึ้นดิขึ้นดิ ไอ้น้องไม่เฉียง
ไอ้เหี้ยตั้งกี่ชั้นเนี่ยมีตั้งกี่ชั้นเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วอีกนิดเดียวเองเนี่ย
ผ่านด่านพ่อมึงไอ้โง่
เอ้ยเอ้ยไอ้นี่มาสองคน easy น้อง
สามสองหนึ่ง
อุ้ย
ไอ้
เอ้า
ไอ้ควายเอ
เฮ้ยยัง อยู่ยังอ้ยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ใจเย็น
ย
มันติดเหี้ยเลยอ่ะ
ใจเย็น
กดกระโดดทีเดียวกดกระโดดที
ใจเย็นใจเย็น
เออไปไปไป
เดียวกดกระโดดทีเดียว
เอ้า
ไม่ต้องกดซ้ำ
อืม
จะขึ้นมาจะขึ้นมาจะขึ้นมา
กูจะขึ้นยังไงเนี่ยไอ้
ไอ้แกเดินสิโอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ลากกูไปกันนะ
เออไอ้ที่แกมึงเดินดิ
เออ
ไอ้แกเดินดิเอาไอ้ควาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยซอยซอยซอยแน่เฮ้ย
เดี๋ยวกูอุ้มเหี้ยไอ้เหี้ยแกกัน
เฮ้ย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 
ไอ้เด็บเบี่ยงเดี๋ยวไอ้เด็บไอ้เด็บเบี่ยงหน่อย
อ่ะ
เออเออได้ละ
เออ
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ทำไมอะแกนเอ้ยไอ้ตีมันจะตึงไว้ห่ำเหี้ยอะไรวะ
ไปไปไปเอ้า
โดนมา ไอ้แกนอะตึงไว้ไอ้เหี้ยควาย
ไอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
ไอ้ตามตามตาม
เออเดี๋ยวกูอุ้มเอง
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นมาเออ
แกนอย่าไปตึงไว้ดิแกนอย่าไปตึงไว้ดิเออมึงเดินขยับมา
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยขยับมาดิเนี่ย
ดิ โง่ไอ้เหี้ยเออยืนซะไกลเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม
ไปเร็วเลยแหละ
เออเออไปไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไปเร็ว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 เราเล่นเร็วนะอันนี้โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
กูออกเลยแหละไปกระตีนไปกระตีนไปกระตีน
ไม่ไหวว่ะแบบนี้ไม่ไหวว่ะ
เบื่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอเดี๋ยวมันทำเป็นเพื่อนเลยวะ
ทำเหี้ยแบบไม่ทำเหี้ย
มึงอะทำ